ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพาทุกท่านมาวัดความยื่นของแม็กนะครับเขาที่ว่าเขาเรียกว่าออฟนะครับ มันออกมาจากเท่าเดิมจากดุมอะเท่าไหร่นะอันนี้คือดุมนะครับ วัดจากตรงนี้เลยนะครับตรงโคนเนี่ย ตรง แป้นแม็กเนี่ยตรงล้อแม็กนะครับ ตรงโคนเนี่ยนะ ข้างในนะครับนะ ว่า มันออกมาเท่าไหร่ มันลบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาวิธีดูเดี๋ยว ง่ายๆนะครับ จากเดิมมันยื่นออกมาเท่าไหร่นะสมมุติคันนี้ผมอยากรู้ว่ามันยื่นออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวผมวัดดูนะวิธีวัดก็มีอุปกรณ์วัด นะครับ จะต้องให้ตัดให้ผ่าศูนย์กลางนะครับ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กหรือว่าอะไรที่ตรงๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัด ถ้าว่ามันติดยาง แบบนี้ นะครับ ก็ ให้ดันเข้าไปชิดหรือว่าตัด เท่าขอบเนี้ยเท่าขอบแม็ก นะครับ ว่า มันจะได้วัดได้ตรงนะครับ อันนี้ออฟ ออกมานะครับ ไม่เข้าอ่ะออกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดก่อนแป๊บหนึ่ง ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็อย่าชิด นะครับชิดนะ อันนี้เราก็จะมาวัดว่ามันออกมาเท่าไหร่ นะครับ มันจะออกมา กี่นิ้ว มันออกนะ อันนี้ออฟยื่นนะครับ ล้อมันยื่นออก จากดุมแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็วัดดู วัดจากข้างใน ตัวนี้ก็อยู่ที่ แบบหนึ่ง10 12 นิ้วนะครับ12 นิ้ว นะครับ ถ้าวัดจากข้างในแล้ว ยื่นออกมา12 นิ้ว โอเคนะครับ แต่ถ้าคันนี้ถ้ายื่นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ายื่นออกมาประมาณ ยื่นต่อจากก้านไง นะครับ จากก้านดุม ออกมา12นะ แป๊บนึง12 เซนติเมตรนะครับ หรือว่า3 นิ้วครึ่ง เอ้ยไม่ใช่ดิ มันยื่นออกมาประมาณนี้ นะครับ12 เซนติเมตร ก็4 นิ้วครึ่ง4 นิ้วเกือบ5 นิ้วอ่ะ ยื่นออกมาจาก จาก วงนะครับ มันออกมาใส่ล้อใหญ่ล้ออะไรก็ไม่ติดนะครับแต่ก็จะยื่น 100% นะครับ เพราะว่า มันออกมาค่อนข้างเยอะตอนนี้เราไปดู ที่บอกออฟศูนย์นะครับไม่ยื่นเลยอันเนี้ย เวลาเลี้ยวติดเดี๋ยวแป๊บนึงออฟศูนย์ก็จะเป็นลายนี้นะครับจะยื่นเข้าเลยแหละนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดู อันนี้ไม่ยื่นไม่อะไรเลยครับอันนี้หุบเข้าดูนะครับหุบเข้าเลย นะครับ แต่จะวัดนี่คือออฟศูนย์เข้าไปกี่เซน กี่มิล ก็มาวัดตรงนี้ นะครับ มาวัดตรงนี้ว่ามันระยะห่างมันเข้าไปกี่ มันออฟเข้าอันนี้ <laughs> อันนี้ไปใส่ยางใหญ่ลายนี้ไปใส่ยางใหญ่นี้ติดนะครับปีกนก เอาไปตัวถ้าตัวเตี้ยสมมุติตัวเตี้ยเอาไปใส่ยางใหญ่เนี่ย ออฟเข้าไป10 มิล นะครับ10 มิล ก็เอาเรื่องอยู่นะครับก็ลายนี้สำหรับพวกปีกนก ตัวสูงครับไฮแลนเดอร์เขาจะใส่ เอาไปใส่ยางใหญ่ได้แต่ตัวเตี้ยใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าต้องใส่ยางเบอร์ที่ เล็ก215 70 R16 อะไรประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าตัว เอาไปใส่ยางใหญ่แล้วเนี่ยติดเพราะว่าออฟมันมา ลบศูนย์ไปเลย ลบจากฐานเดิมเนี่ยไป10 มิลเมื่อกี้ที่ผมวัดนะครับแต่เมื่อกี้อีกล้อหนึ่งที่ว่าออฟนั้น วัดจากดุมออกมาแล้วอยู่ที่12 เซน นะอันนั้นอันคลิปที่นั้น แล้วตอนนี้เรามาดู อีก แต่คันนี้เหมาะกับล้อเดิม นะครับล้อเดิมก็จะไม่ติดซุ้มนะ บางคันเนี่ย 1.9 ผมเห็นในคลิปนะ เอาไปใส่ล้อแม็กขอบ16ของ 2020 อ่ะ ตัวเตี้ยนะตัวเตี้ยใส่ไม่ได้นะ มันยังมีลายหนึ่งขอบ20อ่ะ นะครับใส่ไม่ได้เพราะว่ามันจะติดซุ้ม นะครับไม่ได้เลยมันยังมีลายหนึ่งมีลายเดียวครับ2020อ่ะ ขอบ16ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ยางใหญ่นี่ติดซุ้มเลย นะครับเพราะว่า ออฟมัน ลบเข้าไปเยอะกว่านี้อีก อันนี้10ถ้าวัดจากฐานแล้วเนี่ยมันจะ อยู่ที่ 10 มิลเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ออกไม่ ยังไม่ตรง คือยังติดลบเข้าไปในซุ้มล้ออยู่นะครับ ประมาณนี้ ก็ส่วนล้อกระทะนะอันนี้กระทะก็เป็นกระทะผ่าเดิม นะครับกระทะผ่าเดิมก็ถ้ายื่นออกมาเงี้ย ถ้าเอาไปบรรทุกนะเพลารับน้ำหนักมากมหาศาลนะมันยังไม่เป็นเพลาลอย นะครับ ส่วนมากผมแนะนำเลยถ้าเป็นเพลาเดิมเนี่ยให้เป็นกระทะเดิม นะครับ เพราะว่าป้องกันเพลาขาดหรือว่าเพลาแตกได้นะครับ เพราะว่าที่ยื่นออกมาเนี่ยมันรับแรงมหาศาลนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดู ว่ามันออกมาเท่าไหร่ มันก็มีเขียนอยู่แต่ว่า บางรุ่นก็ไม่มี นะครับเนี่ยวัดจากฐานนี่ฐานนี่คือขอบมัน นะครับ เดี๋ยวผมวัดดูแป๊บนึง ก็อยู่ที่ เนี่ยผ่าตรงกลาง8 เซนติเมตรเป๊ะเลยนะ ออฟออกมาเมื่อกี้เข้านะแต่อันนี้ออกมาละ นะ ยื่นออก นะครับ ส่วนมากเนี่ย อันนี้คือวิธีวัดนี่คือฐานมันที่ผมวัดบอกให้วัดจากฐานมานี้มาขอบ นี่คือขอบ นะครับ ก็ ส่วนมากเนี่ยจะเอากระทะผ่า ไปบรรทุกกันเพลาเดิมเนี่ยกระทะผ่าเนี่ยเพลาลูกปืนแตกเพลาขาดกันเยอะนะครับ ให้แนะนำเป็นกระทะเดิมดีกว่า นะครับกระทะเดิมมันจะไม่มี ออฟที่ยื่นออกมาเยอะเกิน ยิ่งยื่นออกมายิ่งเพลา ก็ยิ่งรับน้ำหนักเยอะนะครับ ไม่ดีไม่ดี กระทะเดิมถ้าบรรทุกก็จะดีกว่านะครับเพราะว่าออฟเขาไม่เยอะมากเห็นไหม นะครับ กลับไงเอาเนี่ยกลับไปเข้าไปอีกโหแล้วเวลานับน้ำหนักก็มันจะเพิ่มแรง บิดไปเข้าไปอีก ส่วนมากจะน็อตขาดที่เอาไปใส่กระทะ กระทะผ่าไปใส่เพลาเดิมเนี่ยส่วนมากน็อตจะขาดแล้วก็ ไม่แน่นนะครับเพราะว่า ออฟมันเยอะเกินนะครับถ้าจะบรรทุกเพลาเดิมใส่กระทะเดิมดีกว่า ดีสุดนะครับผมแนะนำเลย นะเป็นกันเยอะนะครับส่วนในคันนี้ลาย16นะครับ ก็วัดเหมือนกันครับแต่ลายเนี้ยดีออฟมันยื่นออกมา ใส่ยางใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ เหมาะกับสายออฟโรดอ่ะเหมือนเล็บเหยี่ยวเลยไอ้ลายนี้นะ ขอบ16อันนี้เป็นลายของ 1.9 นะครับ ใส่ตัวเตี้ยใส่ตัวสูงใส่ยางใหญ่ๆนะ ยังไงก็ไม่ติดปีกนก ไม่ติดซุ้มแน่นอนเพราะว่ามันยืดออกมาพอดีเลย นะครับกำลังดีนะครับ ก็เดี๋ยววัดดูว่ามันยื่นออกมาขนาดเนี้ยนะครับการยื่นออกมา ผ่าศูนย์กลาง แล้วก็วัดเหมือนเดิมนะครับ วัดเหมือนเดิม โอ้คันนี้ก็ออฟยื่น ก็ ประมาณ 7 เซนนะหรือว่า 3 นิ้วนั่นเองนะครับ ยื่นออกมาจากดุมเดิม ยื่นออกมาจากฐานเนี่ยนี่คือฐานมันก็ยื่นออกมานะครับก็อันนี้เหมาะกับพวก ออฟโรดหรือว่าใส่ยาง ไม่ใช่เหมาะออฟโรดเด เหมาะกับตัวเตี้ยสำหรับไปใส่ยางใหญ่นี้ก็คือเหมาะอยู่นะครับ ก็ไม่ติดซุ้มแน่นอนครับมันยื่นออกมา รับช่วงล่าง ป้องกันพลิกคว่ำได้ดีนะครับถ้าออฟยื่นอย่างนี้ นะข้อดีของมัน ถ้าว่า ติดศูนย์ ลบเข้าไปอีก ก็มีผลเสีย พลิกคว่ำได้ง่ายแต่แบบนี้ดี ดีอย่าง ก็ดีอ่ะพอป้องกัน เพราะ มันยื่นออกมาให้เลยนะครับนี่คือการยื่นของล้อออกแบบของล้อแม็กเขาเรียกว่าออฟกันนะครับประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็ออฟยื่น เยอะก็มีผลดีก็ป้องกันพลิกคว่ำหรือว่า แต่ว่ายื่นเยอะก็ไม่ดีนะครับมันก็ไม่สวยแล้วก็โดนตำรวจจับนะครับ เพราะว่ายื่นล้อยื่นอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ถ้าวิธีแต่งก็ให้เต็มซุ้มพอดีก็จะดีสุด นะครับ ก็ให้เลือกใช้ดูนะครับว่า อันไหน ใช้ดีก็วิธีเช็คนะครับวิธีเช็คล้อว่าออฟยื่นเท่าไหร่ นะครับจากฐานเดิมประมาณนี้ก็ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการเสร็จสิ้นผู้สนทนาเพียงนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ